สวัสดีค่ะ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณครูที่เกษียณไปแล้วมาแจกตังค์เด็กๆเนื่องในวันเกิดนะคะ ก็ไปดูความตื่นเต้นของเด็กกันนะคะ คุณครูก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลย ดีใจกับเด็กๆ และสุขสันต์วันเกิด คุณครูที่เกษียณไปแล้วนะคะ
เงิน100 ที่คุณครูพิตินันแจกครูไม่รับออมนะ
ไปชมบรรยากาศกันจ้า
ต้องเอากลับบ้านทุกคนเอาไปอวดผู้ปกครองว่าอุ้ยวันนี้ในเงิน100คุณครูพิตินันแจกวันเกิดนักเรียนนะคะ ครูไม่รับฝาก จนเป็นเงินออม แต่เลิกเรียนนักเรียนต้องมารับเอาคืนนะคะ มีใครฝากบ้างก็มาเอากับคุณครูคืนได้ นะคะ ถ้ากลัวหายเนาะเงิน100ทอนไหม
ไม่ทอน
ไม่ทอนเป็นของพวกหนูเลยนะคะ ถ้าหากอุ้ยไปเลิกเรียนไปซื้อขนมเหลือ30 บาทพรุ่งนี้ค่อยเอามาออมก็ได้
ครูคะ
นะคะ
ก็แปลว่าเป็น
เยอะไหมได้เยอะไหม
ให้เยอะ
ได้เยอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ถ้าปีหน้าครูพี่ตินันก็ให้200
มี มา
ครูบอกว่าจะมาทำการให้ครูพิตินัน
ค่ะได้ค่ะ มีใครให้ครูบ้างครูถ่ายวิดีโอไว้นะนักเรียนอย่าให้ครูเร็วขนาดนั้น
100ก็แปลว่ามีค่าแล้ว
เอาถ้าใครไม่ฝากนะคะ
ครูคะถ้าเป็นดูแลให้ดีๆ
ดูแลให้ดีคุณครูไม่รับประกันชีวิตพวกเธอ
ผมเอาใส่กระเป๋า
ไม่เอาฝากไว้ดีกว่าใครที่ฝากไว้แล้วเลิก มามีใครจะฝากอีกไหม ที่รัก ถามว่ามีใครจะฝากอีกไหมคะ ไม่มีปิดแล้วนะปิดรับฝากแล้วนะ